สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปวิ่งดินนะคะ ที่ลืมไม่ได้คือมาดูลูกๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาฟางให้ก่อนนะคะ เพราะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ลูกสาวก็จะมาดูให้นะคะ แต่ว่านี่จะเอาฟางให้ก่อนตอนเช้านะคะ เปิดน้ำให้แล้วก็เอาฟางให้แล้วก็จะไปทำงานนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดน้ำ ให้เต็มนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เอาฟางให้ ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกสาวมาดูให้นะคะ ตอนเที่ยงค่ะ ก็จะรีบไปทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าสายแล้วนะคะค่ะ ก็วันนี้จะไปลงดินที่ท่างามนะคะ แล้วก็เก็บที่สรศรีด้วยนะคะค่ะเอาไปกันเลยนะคะ โอ้ยนี่ลืมนะคะ ค่ะนี้ก็มารอรถดำนะคะ เพราะว่านัดรถดำไว้ท้ายบ้านสงสัยจะใช่คันนี้นะคะ ใช่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถรอเลย สงสัยใช่คันนี้นะ ค่ะใช่นะคะ ค่ะ พารถดำมาลงบ่อนะคะ มาถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ คุณลุงคะทางลงไปโน่นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงบ่อแล้ว ค่ะนี่ก็มาถึงบ่อแล้วนะคะ ก็มาส่งรถดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอแมคโครนะคะ ตักแล้วก็เราก็จะไปลงดินกันนะคะ วันนี้พิกัดที่ท่างามแล้วก็สรศรีนาดอกไม้นะคะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คิดว่านะคะ วันนี้อาจจะโชคดีนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ใช้บริการนะคะ ท่านจะลงดินเพิ่มนะคะ วันนี้นี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ใช้บริการนะคะ ค่ะถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 นะคะ 0621749325 ยินดีให้บริการนะคะ วันนี้หน้างานแล้วนี่จะมาถ่ายให้ชมอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ไปตามแมคโครนะคะ รถดำมาถึงแล้วแมคโครก็มาสายนะคะ โอ้แมคโครค่ะแมคโครก็มาสายอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปตามก่อนนะคะค่ะ ค่ะ 2-3 โมงแล้วนะคะ ก็ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตามแมคโครก่อนนะคะ ค่ะ ก็มารอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวนี้จะอัปเดตให้ชมว่าไปลงงานที่ไหนกันบ้างที่ท่างามแล้วก็สรศรีแล้วก็หน้าดอกไม้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ จันติยาชาแนลวันสอสวัสดีค่ะ